สวัสดีครับ ผมคิมมี่นะครับ วันนี้ผมจะ อ่า นี่นะครับ วันนี้ผมจะเอามาม่าถ้วยฮ้อน มาฮือไอ้น็อตเปิดร้องกินพอ พอเนาะเปิ่นจะกินได้ก็ เดี๋ยวตัวให้ผมมาเลย จิ๋วหูเรื่องเนี่ยนะเมียงตายคนนี้ เจ็บหงีบไปแล้วครับ ไอ้น็อต ไอ้น็อต โอ้ไปทางไหนวะ เดี๋ยวไปพอกัน
เอ้าอะไรเก่ง
ผมเอามาม่ามาไว้ฮื้อนี่ไง
มามาเมียนี่
เออเอาละเอาละไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวไปพอไก่กันเกี่ยเข้าไก่กัน
อ๋อโอเคโอเค
โอเคยืนนี่ท่ากับผมกำนะ
ได้กันได้กัน
ไปละไปละ
ยังวะ โอ้เดี๋ยว พอแล้วมาม่ามันยังนี่ ไอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวกันเด้อ เนาะ เอ๊ เกิดไงมากำลังเคยหันมาม่าจะนี่เนาะ มันก็ผมว่านะมาม่าจีอี้นะ มันกินจะได้เดี๋ยวแก้พอกันเนาะ แก้พอกันนะ นี่คือมันยังนี่ อ๋อนี่มันยังนี่ใส่จะเครื่องปรุงมันเนาะ แถมจ้อนเลยก็นี่อ๋อแถมจ้อนกับซ้อมกว่าบ้านเฮามีกว่าบ้านเฮามีจ้อนมีซ้อมมีโอ้ยสุดยอดอ๋อ เปิดซีนนี่ก็นี่ นี่เราจะเป็นถ้วยใส่เนาะ เออ แล้วนี่อะไรยังนี่ เก็บมากำบอกเก็บมากำเนาะ ขึ้นอย่างฮะเขากับหมูบ่เคยกินกับเตี่ยคิดว่ามันหลักกะโจ้ตัวมาฝากละหายไปไหนมั่วบอกว่าเอาเข้าหื้อไก่วะ ไอ้ยังนี่ ถุงยังนี่ ให้จะกันชื่นเนาะผมว่าเนาะกันชื่นตัวเอากันชื่นเนาะอันนี้มันยังฮะเออมามานะกันเนาะเดี๋ยวเอาแกะพอก่อนเนาะ เอาแกะจะได้วะแกะอีก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาก่อนแกะอีดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอาเต่าโลกับหม้อแกงมาต้มดากเอามาม่าใส่นี่เนาะใส่นี่เนาะนั่นน่ะ อืออ่าเอาเทมาม่าใส่นี่ ถ้าอยู่แม่นะจะอีมันคือมันต้องใส่มาม่าไงนี่มันน้อยแล้วไปเนาะเดี๋ยวไปเอาหม้อแกงกับอ่าเตาโลมามาต้มน้ำดีกว่า ได้หลัวมาละเซียนก็เอามาละ เดี๋ยวเขาจะมาดังไฟกัน ดีต้มมาม่า
นี่ไงนายน็อต โอ้ไอ้น็อต เดี๋ยวเดี๋ยว เงียบอย่านะ
อ๋อก็ต้มน้ำ ต้มมาม่านี่กะเนาะเฮ้ยอย่างเอาก็ลองจากจากกินมาม่าเลยเนาะ
โอ้เปิ้นปจิญาจะอัน เปิ้นญาจะอีเดี๋ยวจะญาก็พอ มาพี่ นุ่งขนาดนี้ดอกมันแล้วแพ้แล้วแพ้นี่ ฮะ
เดี๋ยวใส่เม็ดก่อนเพราะช่วงนี้โควิดนะ
เออต้องระวังกันหน่อย
นะ มันจะได้มันจะเขาต้มน้ำใส่กัน
ไอ้อย่างมันเมียงแต่เมียงว่านี่แล้วนี่ไปขวางอย่างพุ่นตะกี้
แล้วก็ อันนี้อันนี้ตีใส่มาม่าไหมเนาะ
แม่น
อ่ากระทุกแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะย่างก็พอว่าย่างจะได้
อ่า
อันดับแรกนะ นี่ อันเนี้ย
คือ
จะเป็นถุงเป็นห้องว่าถุงทำความร้อน
อ๋อ
อ่าเขาก็ใส่ลงไปในนี้ ปุ๊บมันก็
อืม มันบ่ฮ้อนก้า
ฮ้อนกับมันจะได้จะบ่ฮ้อน
เมียตั้งแต่ไงมาเคยหันมันจะต้องต้มน้ำใส่เนาะ
นี่วันหลังไปกินอ้อพญายพ่องเด้อ
อ๋อไปไง
มันจะได้ลวกพ่อง นี่นะ
ใส่พริกเลยฮะใส่นี่ก่อน
อ่าเสร็จ ฮะ
ใส่นี่ฮะ
เดี๋ยวกันเขาต้องใส่ตีเพอ่าแม่น
ใส่เพ อ่า
อันนี้จะเป็น รสหมาล่า
อ่า
หูจักก็หมาล่า
คุณจักแต่จ้างล่าได้เหรอ
จ้างล่ามได้อะหมา
ต้อง มาเป็นยังต้องล่าด้วย
หมาล่านี่คือมันเป็นหมาพาน
อ่า
มันเป็นหมาพานเพิ่นเอาไปซอดไปหยังไงกะ
อืม
ล่าแล้นล่าหยังอ่ะเพิ่นเลยห้องหมาล่า
อ่า อ่า
มันมันจะห้อนมันส่วน
อ่า
โอเค
มาใส่จะได้ไหม
ปุ๊บพอใส่อีเซ็ตปุ๊บเหมือนเนาะ
มีสปะสเปดมา
เอาก็เนี่ยอี
ตักน้ำใส่
ตักน้ำใส่ อ่าเขาก็เอาน้ำใส่ในนี้
มันไปซุกอย่างมันบดบดไก่อ่ะมันมาห้อน
นี่เอาน้ำใส่นี่ก่อน
นี่เหรอ
ใส่นี่เสร็จ เนี่ย
อ่า
เอาหมดเอี้ยสุกละ
กินเลยนะ
<laughs> ไปกินเตี้ย แล้วเขาก็เอาน้ำใส่ตอนนี้
ใช่ไหน
นี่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 สังเกตสังเกต
อ่า
ปุ๊บเขาเอาน้ำใส่
อ่า
เอาน้ำใส่
ใส่อีก
อ่าปุ๊บ
มันจะห้อนว่ะ
พอใส่ปุ๊บเดี๋ยวเขาสังเกตมันจะเกิดการเป็นฟองขึ้นมา
ไหน
มันจะเดือดอ่าฮัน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 เห็นก็เห็นเนาะเห็นเนาะ
อ่านี่
อ่านั่นนั่นนั่นมาละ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 
โอ้เดือดเฮ้ย เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บเขาก็ใส่
เล่นมายากลกันนี่
ใส่ปุ๊บเขาก็ปิดฝาเลย
นี่
แม่น
มันพี่กินวะนี่
ดีกินก้า
เดี๋ยว เอออันเดี๋ยวเดี๋ยวแกลองนี่มันเนาะ นี่มัน ปิดจะได้นี่
ปิดฝา
ปิดกะ
นี่เขาก็
มันปิดมาได้มันเดือดแล้วไปเนาะ เออนี่นะนี่นะ
อืม
อ่า
อืมเขาก็ปิดฝาไว้
ปิดได้ละ เนี่ย มันเดือดขนาดดูโอ้
อืม
โอเครอเหมือนก่อน
ปิดฝารอประมาณห้าถึงสิบนาทีก็กินได้ละ
อ๋ออันเดี๋ยว เดี๋ยวลองนี่พอกับเนาะ
โอเคครับตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยละ
สุดแล้วเนาะ
หาเนาะหันควันขึ้นเนาะ
เออมันห้อนใต้เฮ้ย
เออ บอกเลยอย่าไปเถียง
น่าเจียฮะ
เป็นทันสมัยละสมัยนี้
ส สมัยสมัยก็ละออนจีมีเนาะ
มีครับ
ถ้ามีมันต้องมานั่งไฟเนาะเพราะว่าเนาะ
ยุคยุคเขาใจไม่ทันเนาะก่อไฟอ่ะ
โอ้ตาย
โอเคเดี๋ยวมาพอหน้าตา โอเคเป็นไดห้อง
อ่า สุดยอด
สุดยอดเลยนะ
สุกได้เฮ้ยเดี๋ยวมาจิ้มมาก่อน
อ่าดอก
มากินมาก่อน มันจะล้ำวะฮะ
ไอ้พ่อลุงลงขออนุญาตถอดหน้ากากสักหน่อย
มันจะล้ำวะ
ล้ำกะมาล้ำกับเปิดเพลงแล้วกะ
เออแต่ เดี๋ยวก่อนคือว่าแตะกอนนี่นะมาม่านี่นะ
โอ้
คือเขากิน จะมีนะรสหมาล่าหมาล่าเนี่ย
บะหมี่ครับ
มีรสหมูสับมีรสไอ้ก็รสหมูสับรสต้มยำกุ้งเนาะ
มาล่าเนี่ย จริงๆเนี่ยคนที่คิดค้นเนี่ยเป็นเป็นคนอยู่ในป่าในดงนะ
ไปอ่ะ
มาล่านี่นะ
อ๋อในป่าบนครับมานี่
แม่น เปิดเลี้ยงหมาไว้ เปิดเลี้ยงหมาไว้แล้วเสียกันนี่เปิ่นไปป้า
โอ้ เห็น
อะ
เห็น อืมอร่อย
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
เดี๋ยวเอาเรื่องนี้เนาะเรื่องในปลาเนี่ยกับจบเนี่ย
ฮะ
ในปลาเนี่ยกับจบเนี่ย
ในพานเปิ่นเป็นนายพรานอยู่ในป่าแล้วเปิ่นเลี้ยงหมาไว้
อืม
แล้วเปิ่นเอาหมาเนี่ยไปล่า
อืม
ไปล่าสัตว์ล่าอย่างสิกันนี่เปิ่นไปป้าใส่ เป็นมันคล้ายๆเป็นเป็นเครื่องเทศของเปิ้นน่ะ
โอ้โห อืม
มันไปป้าใส่เครื่องเทศ
อืม
หมาตัวเนี้ยมันไปป้าเขาใส่
แต่นี่
หมามันป้าเขาใส่เปิ้นก็เลยว่าเอ๊ะเครื่องเทศนี่มันแปลกว่าเป็นอย่างหมามันถึง
ใครมาอู้ ชดเรื่องราวได้ละเอียดขนาดนี้
เข้ามา เอ๊ะหมามันแปลกไงมันมันแปลกใจไงว่าเป็นอย่างหมามันเหมือนชอบอีวะเออว่ะไอ้เครื่องเทศนี่มันต้องเป็นอย่างที่พิสดารแน่นอน
อ่า
เรียกเป็นลองเนี่ยพอ
อืม
เออแล้วมันล้ำ
เอาลำแต่นี่นี่
แต่แต่บอกฮู้จักจื่อมันไงไว้ตั้งจื่อหยังแต่พอดีหมามันไปล่ามาได้ไง
ฮอน อ๋อ
เออเปิ้น
ถ้าแมวไปล่าให้ตั้งชื่อแมวล่า
แมวล่า
นี่กลายเป็นหมาล่าเพราะหมามาล่า
หมามันล่าเลยกลายมาเป็นหมาล่าถึงวัน เนี้ย
Oh my god.
โอ้ ประวัติกำลังหุ่มเดียวนะ โอ้โห
แต่ภาษาจีนเนี่ยหมาล่าแปลว่าเพชรร้อน
อืม
เพชรฮ้อน คำว่าหมาล่าเนี่ย
อืมเพชรห้อน
เพชรฮ้อนอันนี้ของแต่นะแต่กี้นี่อู้เล่นนะ
อืม ของแต่ รู้ไหม กันฟังจัดเหมือนว่าของแต่ มันมีรสเดียวเองกันนี่มันมีกี่รสนี่
จริงๆมันจะมีหมาล่าชาบูน้ำดำ
อืม อืม
แล้วก็เจียวฮ้อน
อ่า
ครับจะมี
สามสามรสกะ
จะมีอยู่สามรส
อ๋อไปซื้อไหนบ้านแต่หมู่บ้านเขานี่มีขายก็
ครับ ถ้าต่ำหมู่บ้านเขาเมียครับ
เป็นยังมีขายก็
เพราะมันพวกเนี้ยมันต้องสั่งมาเหมือนกัน
กับเปิดสั่งมาได้กะ
สั่งพีออเดอร์สั่งได้อะสั่งจากผมก็ได้
ตั้งกัน แล้วที่ไหนขายที่ที่ตัวได้ขาย
นี่เลยครับหลุมนี้ครับปืนหลุมนี่เด้อวินวินช็อปครับผม
อืม เออสั่งนั่นเลยกะ
ครับสั่งตีวินวินช็อปได้เลยครับวินวินช็อปครับผม
อันนี้กับวินช็อปกันนี่ อ๋อแปลงเราจะได้หา
อ่าถ้วยละสามสิบห้าบาท
ซื้อสามถ้วยตัวนี้
สามถ้วยร้อยครับ
ถ้าซื้อลำรถเหรอ
ถ้าซื้อลำรถนี้รถให้แหมครับ
แต่
ขอแนมซื้อแต่เด้อเอา
สั่งสั่งลำรถเนาะกินกับเพราะหมาล่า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 อย่างเดียวเลย เนาะ โอเคอย่าลืมนะครับ เขาไปซื้อดีวินวินช็อปก็ได้ซื้อดีไหนก็ได้เนาะไปซื้อดีวินช็อปก็ได้ได้ถูกเนาะ
ซื้อที่ผมดีกว่า
แต่ วันนี้นะครับขอบคุณเจน่าติมาพอ เขากินมาม่าเนาะ
ครับผม
อย่าไปลืมนะครับกดไลค์กดแชร์พวกเขาด้วยนะครับว่าวันหน้าเขาจะมาเนี่ยมันยังกินเนี่ยมันยังพ่องนี่เนาะหรือกินยัง เนี่ยไปเลยเนาะ วันนี้ก็เตี้ยเนาะ
ช่วงโควิด
กิน ช่วงโควิดเนาะไปไหนกันได้เนาะ
ยังอย่างอันเนี้ยไปก่อน
ได้ได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวกินมาม่าแล้วเดี๋ยว พบกันเนาะไปไหนนะ
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปยาการอย่า
อยู่บ้าน
ยาการจริงอะ
เนี่ยการน้อยๆ
ดีมีการเนี่ยเขามีการเนี่ยหนังยูนวันอ่ะ อันตัวอีนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ